ในเรื่องของใบที่ดินและทีนี้วันนั้นึต้องจุดนี้ผมได้บอกเพื่อนผมให้ตัดสินดีๆเลยนะเสี่ยวพระอ,องค์ท่านที่ชื่อปราพจน์ช่างดี ประกอบองประเทศไทยทสวันนี้แบบผมได้ชีวิตมาแต่เพื่อนผมก็บอกว่าพตามแมว,วอะไรไปเดี๋ยวนะครับต่อไปเราจะส่งอยายการสูงสุดตัวเลขขวานทั้งหมดอยายการสูงสุด อยู่ตรงสนามเจ้าของบ้านที่อาทอากร,รสงเทนครตรงจุดนี้เมื่อตัวข้าพเจ้าซื้อไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อตัวข้าพเจ้าชื่อนายอดิศักดิ์ธานเนียมเล้วกกูเกิลเอดีเอดอได้กล้องวงจานเป็ดจากคุณอุบลสินพอพรมบอกว่าเป็นการมอบมาให้ ในการปฏิบัติงานที่ดีแต่ตัวข้าพเจ้าขอรู้ดีอยู่แล้วว่ามันมีการเล่นขอดไว้โดยเฉพาะไอ้จุนไม่ใช่ไอ้จุน, ه, ไ,มไ,จนไม่ใช่นะครับโดยเฉพา เลยนะครับเรื่องนี้ผมเอามาใช้ผมก็อยากจะดูเมื่อผมขับรถเสร็จผมก็เลยอล่อซะเลยคำว่าล่อก็คือพังแม่งอะไรอิเล็กทรอนิกส์ของการสื่อสารโทรคัพนาคมงทั่วโลกซึ่งผมเรียนจบมาโดยตรงอย่าลืมนะครับเวลาให้การต้องให้การแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะมาให้การแบบมั่วๆและโมเมใส่ร้ายบ้านสีคนื่นเขา เป็นวิกผมที่ภรรยาผมใช้มวยผมอยู่ที่ราชพัฒน์คนคอรเวลามีงานจาเป็นนะจอมคณระวังไว้ด้วยนะคุณไปใส่ชื่อในไทไลน์ระดับซุปเปอรส์สตาร์เมงไทยขอรักเตะทีมชาติไทยที่ชื่อ เชิญธนบุญเกษารัตน์มิสเตอร์ธนบุญเกษารัตน์